สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็แห่กฐินแล้วนะคะ โอ้ยน่าสนุกจังเลยจ้า กฐินแห่แล้วจ้า ไปทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเลย มาแห่กฐินนำกันเด้อจ้า
นะวันนี้เป็นอย่างที่บอกไว้เนาะนะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้มาเห็น การแห่แบบ ชาวไทยนะฮะผสมชาวมอญนะฮะชาวเมียนมานะครับผมนะ
โอ้โหมากฐินชาวเดียนมาเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นที่ ในเขตท้องที่ของตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองนะฮะ มีชาวมอญชาวเมียนมามาอาศัยอยู่นะนับร้อยนับพันมาประกอบอาชีพอยู่ที่นี่นะฮะ
เขานุ่งผ้าถุง เขานุ่งสโลงบ้านเขาเนาะ คนเดียนมาเนาะ โอ้สนุกสนุก FC สนุก
โอ้เหรียญประธาน
มาทำบุญกฐินนำกันเด้อจ้า
โอ้ มีแบงค์ด้วยมีแบงค์ด้วยมีแบงค์ด้วย
เสือพาไปก็สนุกด้วยนะ FC
นี่สังเกตดูนะฮะต้นกฐินของเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะไม่เหมือนกับ บ้านเรานะคุณผู้ชมนะฮะ
FC มาดูกฐินนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะ มาแห่กฐินเด้อจ้า อยู่กับสมรชาแนลเด้อจ้า สาวเดียนมาแต่งตัวสวยมาก
รักมากเลยนะชาวมอญ
สาวเดียนมาแต่งตัวสวยนะคะ
เมืองไทย7 ปีแล้วนะ
ลุงป้ามาแล้วค่ะ ลุงป้ามาแล้วจ้า ป้าก็สนุกนะ FC ป้าสนุกมาก <laughs> ป้าก็อยากรำด้วยนะคะ ป้าอยากรำ
ป้าก็ สวยเราน่ารักนะฮะ
มาทำบุญกฐินกับลุงป้านะคะ FC นะคะ ป้า
ชาวบ้านที่นี่ก็น่ารักมากเนาะ ครับผม
มาแห่กฐินนำกันเด้อจ้า
ครับผม อ๋อครับ รอแห่เสร็จแล้วครับ ครับผม
สาวเดนมาร์กเขาหนุ่มเดนมาร์กนุ่งสโลงนะคะ หนุ่ม นุ่งสโลงสวยดี มีแต่สีสวยเลยแต่งตัวสวยมากน่ารัก
สาวมอญน่ารักนะฮะ
สนุก
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้มาเห็น นะหนุ่มสาวชาวมอญร่วมแห่กฐินเนาะ ครั้งแรกเลยยังไม่เคยเห็นเลย อ๋อมาอยู่กี่ปีแล้วฮะ10 ปี คุณแม่
ใน FC มาเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปรอรอบที่3ที่จุดเดิมนะคุณผู้ชมนะครับ
อิสระก็มีนะคะ ป้าสนุกมาก
ครบแล้วเหรอ เราก็ลืมนับนะ <laughs> ลืมนับเหมือนกัน
ขึ้นศาลาแล้วนะคะ FC เอาต้นกฐินขึ้นศาลาแล้ว ขึ้นศาลาแล้วจ้า ต้นกฐินเยอะมาก ตอนนี้กำลังขึ้นศาลาค่ะ ลุงป้าขึ้นไปก่อน เพราะลุงป้าเดินนำหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ขึ้นไปแล้วขึ้นมาบนศาลาแล้วจ้า ลุงป้านั่งแล้วนะคะ FC ขึ้นมาถึงศาลาเรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
รู้บอก เออเดี๋ยวไปส่งมา วันนี้แหละน่าจะวันนี้แหละ